สวัสดีครับวันนี้เรามาดูเตาสุดคลาสสิกอีกหนึ่งรุ่น 502 ในตำนานนะครับ เตารุ่นนี้ถือว่าอึดถึกทนมากๆนะครับ ทนยังไง เดี๋ยวดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างเลยครับ ประวัติเตาลูกนี้ลูกค้าใช้แก๊สโซฮอลมาโดยตลอดนะครับ แล้วระบบตอนนี้ก็คือตันทั้งระบบเลย พอเปิดฝาถังน้ำมันออกมากลิ่นแก๊สโซฮอลนี่หึงเลยครับ ชุดวาล์วชุดเวิลนี่แข็งไปหมดเลยนะครับ ผมนึกภาพออกเลยตั้งแต่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นยังไง คลิปนี้อาจจะดูไม่ประติดประต่อนะครับ เพราะว่าผมใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวในการทำงานนะครับ ทั้งถ่ายคลิปไปแล้วก็ทำงานไปนะครับ มีโทรศัพท์เข้าบ้าง ลูกค้าโทรเข้าบ้างนะครับ ตอบแชทตอบไลน์ตอบหน้าเพจบ้าง พนักงานส่งของโทรมาบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็เลยไม่ประติดประต่อนะครับ ต้องกราบขออภัยด้วย ผมไม่มีทีมงานนะครับทำเองตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะ อย่างที่เคยแจ้งไว้บ่อยๆนะครับ ผมไม่ได้ต้องการลูกค้าเยอะนะ แต่ผมต้องการลูกค้าที่เข้าใจ เพราะกลุ่มงานประเภทนี้ มันจะรีบไม่ได้ เร่งไม่ได้ครับ เพราะมันเป็นงานละเอียดอ่อนนะครับ มันมีรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะ สิ่งหนึ่งที่ลูกค้าไม่ค่อยเข้าใจก็คือ งานพวกนี้นะครับ เวลาที่เรา test เนี่ยมันใช้ความร้อน เวลาที่เรา test ครั้งแรกไม่ผ่าน ครั้งต่อไปเราต้องรอให้เขาหายร้อนก่อน เราถึงจะถอดอะไหล่ออกมาเพื่อที่จะทำการ service ได้นะครับ ซึ่งมันแตกต่างจากงาน service งานซ่อมทั่วไปที่บางทีอาจจะอะไหล่เสียเปลี่ยนอะไหล่แล้วก็เสร็จเรียบร้อยรอรับกลับได้เลย งาน service ทุกงานล้วนมีเอกลักษณ์ที่มันแตกต่างกันครับ งานล้างระบบเตาตะเกียงแบบนี้รอรับกลับไม่ได้แน่นอนครับ แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาดูข้างในครับ เป็นไปตามคาดแน่นอนฮะภายในตันทั้งระบบเลยนะครับ มันเป็นคราบพาราฟินเหนียวๆตันทั้งระบบ แต่แน่นอนครับถ้าเป็นรุ่น 502 เตารุ่นนี้ถูกออกแบบมาได้แข็งแรงแล้วก็ทนทานมากๆเลยครับ วัสดุส่วนควบต่างๆ มีความแข็งแรงนะครับ เราเทียบกับเตารุ่นปัจจุบันเนี่ย คนละอย่างกันเลยนะครับ แต่ข้อเสียจุดด้อยของเขาก็คือ ไฟเขาจะไม่แรงเท่ากับพวกเตารุ่นใหม่ๆนะครับ เพราะว่าพวกเตารุ่นใหม่ๆเนี่ยจะผ่านการพัฒนาอัปเกรดขึ้นมาให้มีไฟที่มันแรงขึ้นอยู่แล้วนะครับ ล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ เคสนี้หนักเอาเรื่องอยู่นะครับ เพราะว่าเราต้องเก็บรายละเอียดภายในนะฮะคราบพาราฟินเขาค่อนข้างที่จะ ล้างทำความสะอาดออกยากมากนะครับ ก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปทีละนิดทีละนิดนะครับ เตารุ่นนี้นะครับ หลายท่านยังไม่ทราบนะ เตารุ่นนี้เกิดก่อนผมนะครับ และยังเป็นที่นิยมแล้วก็ใช้งานอยู่ในปัจจุบันนะครับ ทั้งที่เตารุ่นนี้นะครับ ขึ้นแท่นสะสมไปแล้วนะครับ วัสดุแข็งแรงอึดถึกทนมากๆ ผมใช้คำนี้เลย ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ เดินระบบโล่งๆเลยนะครับ พร้อมกลับมาขู่อีกครั้ง จุดรันระบบไว้แป๊บเดียวฮะ ตะแกรงตั้งหม้อแดงแป๊ดเลย เช็คเร่งรีก็โอเคครับ มาขอดูศักยภาพหน่อยสิ เข็มนาทีเลข 10 นะครับ เข็มวินาทีเลข 12 ตั้ง โอ้ย3 นาทีกว่า เกินไปครับเกินไป ค่าเฉลี่ยปกติของเตารุ่นนี้นะครับ เตา 502 เนี่ย มันจะอยู่ที่การต้มน้ำเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5 นาทีนะ เท่าที่เคยสัมผัสมานะครับ อยู่ที่ 5 นาทีนะครับ แต่อันนี้ประมาณ 3 นาทีครึ่งนะ ซึ่งมันก็จะมีตัวแปรในเรื่องของสภาพแวดล้อมแหละครับ เพราะว่าตอนเนี้ยผมปิดหน้าถังแล้วก็ไม่มีลมเลยนะ อยู่ภายในห้องที่ไม่มีลมนะครับ มันก็เลยแสดงศักยภาพออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีเกินคาดนะครับ อันนี้เป็นที่เข้าใจได้เนาะ ถ้าอยู่ใน outdoor นะครับ อยู่ในสถานที่ที่มันมีลมหน่อยก็อาจจะประมาณ 5 นาที 6 นาทีประมาณนี้นะครับ ฝากเป็นข้อมูลนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ เตารุ่นนี้จะมีจุดด้อยอยู่ 2 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือไฟเขาอาจจะไม่แรงเท่ากับเตารุ่นใหม่ๆนะครับ กับอย่างที่ 2 ก็คือเตารุ่นนี้จะมีเสียงขู่ค่อนข้างที่จะดังนะครับ เพราะว่าจะเป็นระบบเก่าอยู่นะครับ นี่คือ 2 อย่างที่เป็นจุดด้อยของเตารุ่นนี้ครับ แต่ถ้าแลกกับความแข็งแรง แลกกับระบบ แลกกับความอึดถึกทน แลกกับความคลาสสิก ผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณอยู่ในวงการนี้ เตารุ่นนี้คือของที่ต้องมีครับ ผมไม่ใช่ผู้รู้นะครับ เป็นเพียงสะพานถ่ายทอดความรู้สำหรับท่านที่สนใจนะครับ สังคมสมัยใหม่ครับ สังคมแห่งการช่วยเหลือแบ่งปัน เราจะเอาความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนี่แหละนะฮะ เอาไปลบสังคมเหลี่ยมๆปัจจุบันนี้ออกซะ ชื่นชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็ร่วมด้วยช่วยแชร์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ